ถ้าคุณเป็นผู้นำ ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของคุณ ไม่ได้อยู่ที่ตัวคุณ แต่ขึ้นอยู่ที่ความสามารถในการบริหารคนของคุณด้วย เพราะในหน้าที่ของผู้นำครับ การบริหารงานคือการบริหารคน มันแทบจะเป็นสิ่งเดียวกัน แทบ บางครั้งความสามารถในการทำงานไม่สำคัญเท่าความสามารถในการบริหารคน เพราะงานที่คุณดูแล จะบรรลุผลสำเร็จได้ดีหรือไม่ ย่อมขึ้นอยู่กับลูกน้อง พวกเขาจะตั้งใจทำงาน และทุ่มเทกับการทำงานอย่างเต็มที่หรือไม่ ดังนั้นครับ สิ่งสำคัญที่สุด ที่ผู้นำทุกคนต้องเรียนรู้ คือการบริหารคน ซึ่งมีเทคนิคหลักๆอยู่ 5 คน หรือมีเทคนิคหลักๆอยู่ 5 อย่างครับ หรือ 5 หัวข้อที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ และนี่คือเทคนิคครับ ที่ได้ผลที่ทำให้ผู้นำหลายๆคน กลายเป็นผู้นำที่สุดยอด และผู้นำที่ยิ่งใหญ่มาแล้วครับ เทคนิคเหล่านี้ล้วนต้องใช้จิตวิทยาในการเข้าใจ และเข้าถึงคนเป็นตัวช่วยครับ และในที่นี้เราจะสรุปให้คุณนำไปใช้อย่างง่ายๆ และทันทีครับ 1. เชื่อมั่นเด็ดเดี่ยวและหนักแน่น ผู้นำต้องมีคุณสมบัติแรกคือ 3 ข้อนี้ ถ้าคุณไม่ใช่คนที่เชื่อมั่นเด็ดเดี่ยวและหนักแน่น คุณจะเป็นผู้นำใครไม่ได้เลย เพราะจะไม่มีใครเชื่อถือเชื่อมั่น และคล้อยตามคุณได้ ดังนั้นครับสำหรับคุณสมบัติ 3 ข้อนี้ ของตัวเองอย่างแรก คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในความคิด และเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของคุณ ต้องไม่มีอะไรมาทำให้คุณหวั่นไหวได้ 2. คุณต้องเด็ดเดี่ยวฮะ เมื่อคุณต้องตัดสินใจอะไร ต้องชัดเจนรวดเร็ว ไม่มีความกลัวและความลังเล และ 3. คุณต้องหนักแน่น เมื่อคุณพูดตัดสินใจหรือทำอะไรไป ต้องแน่วแน่ และยึดมั่นในสิ่งนั้น นี่คือคุณสมบัติของผู้นำที่เหนือกว่าผู้ตาม และคนทั่วไป ซึ่งทำให้พวกเขาเป็นนักจูงใจที่ยอดเยี่ยม ข้อที่ 2 ครับ ใจกว้างและเปิดกว้าง ทุกคนต้องการผู้นำที่ใจกว้างและเปิดกว้าง เป็นคนที่มีนะครับ และเป็นคนที่ไม่มี โลกทัศน์ แคบหรือใจแคบ สามารถรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นได้ พร้อมเปิดรับความคิดไอเดียแนวทาง และสิ่งใหม่ๆให้อภัยและให้โอกาสคนอื่น และที่สำคัญ ผู้นำที่ดีต้องเป็นคนที่เปิดเผยตรงไปตรงมา ทุกคนสามารถเข้าถึงสื่อสารและพูดคุยได้ทุกเรื่อง หากคุณเป็นเจ้านาย ประเภทนี้ลูกน้องทุกคน จะอยากและชอบทำงานร่วมกับคุณ 3. ให้ความสำคัญกับลูกน้องครับ ลูกน้องจะให้ความสำคัญกับงานและหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ถ้าพวกเขาได้ความสำคัญ และรู้สึกเป็นคนสำคัญ ดังนั้นฮะ สิ่งที่คุณต้องให้ ความสำคัญมากที่สุดไม่ใช่งานหน้าที่หรือความสำเร็จ แต่คือลูกน้องครับ คุณต้องพยายามสนใจเอาใจใส่ และให้ความสำคัญกับลูกน้อง ดูแลพวกเขา เหมือนที่คุณอยากให้พวกเขาดูแลงานของตัวเอง อย่าลืมทักทายชื่นชม ให้รางวัล และทำให้พวกเขารู้สึกมีคุณค่า กับ คุณและกับองค์กรอย่างเต็มที่ครับ แล้วคุณจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดจากพวกเขา ข้อที่ 4 ครับ เป็นนักปลุกพลัง แรงกระตุ้น และแรงบันดาลใจ สิ่งที่ผู้ตาม ต้องการผู้นำหรือลูกน้อง ต้องการเจ้านายคือแรงกระตุ้นและแรงบันดาลใจ พวกเขาต้องการมีผู้นำที่ปลุกพลังและความกระตือรือร้น ของพวกเขาให้ลุกโชน ให้เชื่อในความฝัน เชื่อในเป้าหมาย เชื่อในความสำเร็จ และเชื่อในตัวเองอย่างเต็มที่ครับ เจ้านายที่เฉื่อยชาและไร้พลังย่อมไม่อาจดึงศักยภาพสูง ของลูกน้องออกมาได้ ดังนั้นคุณต้องเป็นนักปลุกพลัง แรงกระตุ้นและแรงบันดาลใจ ถ่ายทอด สิ่งที่มีอยู่ในตัวคุณไปสู่พวกเขา และทำให้พวกเขามีมันมากยิ่งกว่า และ ผลลัพธ์จะแสดงออกมา ในผลงานที่ยอดเยี่ยมครับ ที่พวกเขาทำให้คุณ 5. สร้างคน ไม่สร้างงาน ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ อย่างแท้จริง ไม่ใช่ผู้นำที่เคยสร้างงานที่ยิ่งใหญ่ แต่ ยังสร้างคนที่ยิ่งใหญ่ขึ้นได้ โลกจึงเรียกพวกเขาว่า เป็นผู้ให้ครับ ที่แท้จริงแล้ว ถ้าผู้นำมีเป้าหมายแค่ทำให้งานเสร็จนั่นคือเป้าหมายเพื่อตัวเอง แต่ถ้าผู้นำมีเป้าหมายที่จะช่วยคนอื่นให้ประสบความสำเร็จนั่นคือเป้าหมายเพื่อคนอื่น และนั่นคือสิ่งที่ ทุกคน จะยกย่องและจดจำดังนั้น ทำให้ลูกน้องของคุณเห็นว่า เป้าหมายของคุณคือการสร้างคนไม่ใช่สร้างงาน จงทุ่มเทสร้างคุณค่าและพัฒนา นะครับศักยภาพ ในตัวลูกน้องเปรียบดัง งานสำคัญที่สุดของคุณ เพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณชนะใจลูกน้องได้อย่าง แท้จริงครับ 5 เทคนิคครับ ในการ บริหารคนอย่างสุดยอดผู้นำนะครับ 5 เทคนิคลับนี้นะครับที่ผมออกมาเล่าสู่คุณฟังครับคุณนำไปปรับใช้นะใครเป็น ทำงานเป็นผู้นำองค์กรอยู่นะครับสามารถนำไปปรับใช้ และผมเชื่อว่าคุณจะเป็นสุดยอดผู้นำที่ชนะใจ ทีมงาน นะครับ และลูกน้องของคุณได้อย่าง แน่นอนครับ วันนี้ช่องพูดพิชิตใจแบบคนมีเสน่ห์ครับ ใน episode นี้ อย่างไรก็ตามครับฝากทุกท่านครับที่เข้ามารับฟังในตอนนี้ฝากกด Subscribe นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับในช่อง พูดพิชิตใจแบบคนมีเสน่ห์ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการนำเนื้อหา ดีๆครับออกมา เล่าให้ทุกๆท่านฟังอีกนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ครับ การบริหารคน สำหรับ 5 เทคนิคนี้ ในการเป็นสุดยอดผู้นำ แล้วใน episode หน้า ผมมี เทคนิคดีๆนะครับมาเล่าสู่กันฟังฝากกดติดตามครับถ้าใครชอบเนื้อหาฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ขอบคุณครับ